สวัสดีค่ะโบนัสค่ะสำหรับคลิปนี้เราจะมา reaction เรื่อง Spy Family Season 3 ตอนที่ 2 ค่ะ ก็สำหรับ EP ที่แล้วเนาะก็สนุกสนานเฮฮาชิลๆกันไป ทั้ง ชิลๆน่าจะ ครึ่งแรกอาจจะเป็นความชิล ชิลไหมวะ ก็ชิลแหละ <laughs> ในส่วนของครอบครัวฟอร์เจอร์ที่ก็ไป โอเคไปเที่ยวสวนสาธารณะแต่เจอผู้ก่อการร้าย <laughs> ผู้แบบเหยื่อของแบบ OT เครียดกลายเป็นสงครามรถเครนขึ้นมา แล้วก็ครึ่งหลังที่ก็แบบ ก็เป็นความแบบสนุกสนานน่ารักน่ารักที่แบบรู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรที่มันก็แปลกใหม่ดีระหว่างการทำภารกิจร่วมกันระหว่างแฟรงกี้กับฟิโอนาเนาะที่แบบตอนท้ายฟิโอนาก็แบบโอเคจะมาใช้บริการอีกเร็วๆนี้ <laughs> ส่วนแฟรงกี้ก็คือแบบฉันไม่อยากทำงานกับเธอแล้ว ก็ถือว่าเป็นเคมีที่ทั้งแปลกใหม่แล้วก็น่ารักดี อาจจะเป็นการทำงานที่แบบแอบตีๆกันแต่แฟรงกี้ก็แอบเตาะๆบ้างอะไรอย่างนี้ ส่วนระบบ Membership สมาชิกช่องของเราจะมีสิทธิ์ได้รับชมคลิป Reaction ตามที่ขึ้นด้านข้างนี้ได้ก่อนคนอื่นนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่สนใจก็สามารถสมัครสมาชิกได้ที่ปุ่มจอยหรือที่ลิงก์ใต้ description ได้เลยค่ะ และก็ขอขอบคุณทุกคนที่ให้การสนับสนุนช่องเรารวมถึงสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ อันนี้คือ OP รอบนี้ก็แบบดูมีความแบบ สบายสบาย easy listening ไม่ได้เป็นแบบ เฮฮามาก ศาสตราจารย์อัมบริดจ์ นั่นไงกูว่า <laughs> ศาสตราจารย์อัมบริดจ์แน่
Yes, Madam Shrek.
มาดามเชือก เวะ เขาลงโทษยังไง นี่ มาศาสตราจารย์อัมบริดจ์จริงๆด้วย
Not elegant。
ใช่
最近遅刻や課題の提出遅れが目立っているぞ、諸君。
ตาป้าหัวม่วงเมื่อกี้
良いな。
なんで anya 見る？
<laughs> ก็จะมอง anya อย่างเงี้ย
私も昨日筋トレに夢中で危うく宿題忘れるところだったわ。anya んち父が鬼だから心配ない。
สุดยอดไปเลย ออกกำลังกายจนเกือบลืมทำการบ้าน
起きろanya、宿題やったのか。
สุดยอด
わあ、素敵。
予言してやるぜ。学年で一番最初にトニと8つ取って退学すんのはお前だ。
今こそ必殺の、今こそ奥様直伝の必殺パンチを。謝るな、ブッキー。あんただって前に寝坊したらしいじゃない。トニと取らないって言い切れるの？
ติดเชื้อยอไปแล้ว
たわけ、ダミアン様を貴様ら凡人と一緒にするな。一つでもトニトを取ろうものなら、俺ら3人パンツ一丁で校内を一周してもいいぜ。
เอ๊ะ
そうね。
เกี่ยวอะไรกับกู ดาเมียนเกี่ยวอะไรกับกู พูดเองเอาเอง
どうしたのベル君、大丈夫？
厄災が
ศาสตราจารย์อัมบิช
恐ろしい厄災が現れた。
うんてうぜえよな、一組のやつら。後で閉めちまうか。
นี่ก็ทรงผม แยงกี้
ラ
อะไรอ่ะ
イエス、マダム。
โอ้
お待ちなさい。
คือให้อย่างนี้เลยเหรอ
言葉の乱れ、服装の乱れ、暴力行為の共謀。
อู้ วาย
鬼と一戦。
見事なトニと授与でございます。
スワンのクライン寮は本当に乱れた生徒ばかりね。
โอ้มีควันขึ้นเลย
相変わらずですな、シュラーク先生。
あら、ヘンダーソン先生、ご無沙汰。
少々やりすぎでは。
คือ
あら、ミスター・ケーガンともあろうお方がお戯れを。ずいぶん丸くなったのね。初等生の担任をされているとお聞きしてますが、そのせいかしら。どれ、その可愛い子羊たちにご挨拶に伺わねば。
เงื่อนไขในการให้มันขนาดไหนเนี่ย คือถ้าบางทีเหตุผลยุบหยิมไปมันก็นี่
かつてイーデン生たちを恐怖に陥れたという。大病で入院していたが復職されたらしい。
ป่วยเพราะเครียด
ほんの些細な風紀違反
เครียดกับตัวเอง
そこトニと犯し
สตริกมากไปมันทำให้เกิดความเครียด
退学に追い込んだ生徒は100人以上。彼女が通った後には草一本生えなかったという。人呼んでトニとおばさん。早く逃げるんだ。我らが4組にも多大なる犠牲者が出た。手遅れになる前に。
อ้าวเฮ้ย ทำไมตายซะงั้นนะ
今すぐ安全な場所に。
โอ้ต้องถึงขั้นนั้นเลยเหรอ เข้าห้องเรียนดีกว่า
はじめまして、1年3組の皆さん。
こいつがトニとおばさん。
ทำไมจะต้องมาเล็งห้องกู
一列に並びなさい。持ち物検査を始めるわ。これは何？
寮に置いてあったお菓子であります。
คืนนี้จะให้โทนี่โทษเลยเหรอ
校内に持ち込んではいけないものだと？
もちろん存じ上げております。
ならば当然。久しぶりのトニトフェスティバル。
เหมือนคือ feel เหมือนอี
もう誰でもいいから帽子したい気分だわ。
อาจารย์ที่ สัมภาษณ์ตอนนั้นเลยแบบเป็นพวกเหมือนแบบ
次。
คือแบบเป็น feel แบบ
気が平らない。
กูแบบได้ทำอย่างนี้แล้วกู
俺らは何も持っちゃいねえ。
ภูมิใจ
あなた、ハンカチは？
え、持ってません。
มันเป็นกฎเหรอ
トニト。
そんなハンカチくらいで。
ปุ๊บ
お黙り。身だしなみの乱れは心の乱れです。
แล้วเจ๊อะเจ๊มีผ้าเช็ดหน้าไหม
かつてイーデンに優秀な生徒がいたわ。彼はインペリアルスカラーまであと一歩だったのに、ある日ハンカチを忘れてしまった。
แล้วห้องน้ำไม่มีทิชชู่ให้หน่อยวะ
ズボンで拭いちゃえ。
違うんだ。
彼はグレた。
What?
そして数々の問題を起こして退学。就職もうまくいかず、レジスタンスに入って活動家になった後、秘密警察に逮捕されてしまったという。
What? กูว่ามันไม่น่าจะเกิดขึ้นกับทุกคน อันนี้มันก็เกินไป
今じゃ生死も不明。とで次。
ไม่ แต่หมายถึงว่ามันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ แค่กูไม่ได้พกนี่กูต้องได้โทริโต้เลยเหรอ
ない。
どうする。ダミアン様のせいでこのざまですよ。ダミアン様のスマホ。
เพื่อนเราไม่ได้เป็นคนพูดตั้งแต่
おい、ユイ、お前の。
何それ、ズルじゃん。さっさ最低。
違う。
鼻くそ野郎、ケツの穴野郎。次男大ピンチで愉快。
いや、
อืม
そんなことよりも一つでもトニトなんて取ってみろ。父上に一生合わす顔がない。
ボスに会えない。プラン B 大ピンチ。
終わった。
次男。
อันนี้มีภาชนะไหมนะ อันนี้พกภาชนะเหรอ
anya のハンカチ貸してやる。
แล้วตัวเองล่ะ
安心しろ。こんなこともあろうかと anya ハンカチ2つ持ってる。
โอ้เอ้ย
次。
はい。
感謝するぜanya さん。
แล้วเดี๋ยวภาชนะมันมีลายเหมือนกันหรือเปล่านะ
らしいから窃盗はやめるよ。
世界は平和になった。
このハンカチはあなたのもの？
はい。
刺繍で A と。
あ、ダミアンのあです。
うん。次。
มันเป็นลายที่ขายที่ร้านนั้นนะ อย่าบอกนะไม่มี คือแบบสรุปมาตรวจอะไรกันแน่วะเนี่ยป้า อุ้ยตาย อาหารหมา1 เม็ด
トニト。
ไม่
しくじった。入れたの気のせいだった。
恐ろしいほどにバカなのか。
次。
เอาออกอืม
チョコ材な工作で私をたばかろうとでもしてたのかしら。もしそうだとしたら両名にトニと二つの。
こいつは。
แบบนี้ถ้าคุณเฮนเดอร์สันมาต้องแบบ so elegant
お前なんかに貸しを作られたままじゃ気持ち悪いからな。
anya お菓子なんか作ってない。
うっせえとか感謝してるって言ってんだ。
お菓子もらえる。なんか知らんけどプラン B 進んだ。anya、肉をらせて骨骨をやっつけた。じいじー、anya 今度次男にカリカリのお菓子もらえることになった。
何？お前それは。
あっ、トニット。
ไม่แต่ถ้าเราบอกเหตุผลแล้วคือเขารู้สึกว่าเฮ้ยอะไรวะมึงแม่งโคตรไม่มีเหตุผลเลยอะ อธิบายฟังเหตุผลก่อนค่ะพ่อค่ะ เราแบบ อุทธรณ์ไม่ได้เลย
どうするでありますか、参謀。このままではこの塹壕もそう長く。
行くぞ。
โอ้ยตุย
大丈夫か少佐。
己ベスタリス
มองไม่เห็นแล้วโดน
振り向いたら
ลอยอ่ะ โอ้ตายหน้าอาคารแต่เด็กเลย เตะ
くそー、輪ゴムなんかで死んでたまるか。
ずるいよ、ゾンビはルール違反だよ。
そうであります。
また負けた。
次も俺らがオスタニア兵役かよ。
参謀ってゲームの
แพ้ให้เล่นเป็นออสเตรเลีย
そうかな。なんか役に入っちゃうとグワーって。
少年の名はコードネーム参謀。後に彼についた名は黄昏。
เออ
都市部では昨日からオスタニアに対する抗議デモが行われ、
にしてもよくこんなとこ見つけたな、参謀。昔陸軍が使ってた倉庫
ประเด็นคือก็จะเรียกแต่ที่ปรึกษาที่ปรึกษา <laughs> ไม่ได้รู้เธอเลย
基地だからな。誰にも喋んなよ。
勝手に入ったのバレたら怒られるしね。
なあ、今度テントとか持ち込んで泊まろうぜ。
いいね、俺缶詰持ってくる。
サバイバル演習でありますな。楽しみであります。
スリーカード。
あ、僕フルハウス。
อืม
<laughs>
ทำไมรู้สึกแบบระแวงไงไม่รู้ว่า จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นระหว่างที่กำลังแบบเดิน happy happy กันอยู่ เพราะเราก็ไม่รู้ว่าแบบเขามาเป็น สายลับได้ยังไงมาเป็นตอนไหนไง
ト
父さん、帰ってたんだ。
ทำไมพ่อแม่หน้ามืด
遅かったな。
友達と遊んでて。
お前。
考えてるよ。みんなと一緒に軍隊
เขาเลยเข้าใจความรู้สึกดาเมียนนี่ไง
お前のような
พ่อเป็นประเภทเดียวกับเดสมอน
足手まといだ。
いや、やれるよ。東の悪人を全員やっつけるんだ。
オスタニア人の悪行をその目で見たのか。直接話をしてどんな連中か知ったのか。
あなた。
その戦争なぞ起こらん。自ら
พ่อเป็นคนดีมากเลย ที่ทำอยู่เป็นคนดีมากอะ
まだ話は。
よして。
เอ๊ะ
自分だっていつも母さんと争ってるくせに。
うん。
今朝の新聞の4コマ見たか？見た見た。傑作だったな。おーちゃん、コロッケ4つ。
はいよ、悪ガキ4人組。
อะไรมีชื่อเสียงในเมืองเลย
祭りの飾り付け手伝ってくれ。
茶菓子もあるぞ。
それこっち持ってきてくれ。
そんなひょろくちゃ立派な軍人にはなれんぞ。改めて慎重な議論を重ねるべきであると
オスタニア
述べました。
ねえ、戦争って本当に起きるの？
<laughs> お前らがごっこ遊びをしてるうちは大丈夫だ。協定のおかげで目立った小競り合いも起きとらんしな。
この平和ボケや、その油断が命取りなんじゃ。
じゃあお前は兵隊セット持ってねえから軍には入れんけどな。入るもん。輪ゴム銃も壊れちゃったんだろ。トンカチで戦うのか。
ใช้อะไรก็ได้ ไม่จำเป็นต้องมีแค่ปืน
これから出張に行ってくる。
気をつけて。
あ。
あ、父さん。
なんだ？
ไปนานๆนะ
欲しい参考書があるんだ。それでお小遣い欲しくて。
ほう、そうか。そうかそうか、お前が。ほら、なくすなよ。
あ、はい。
いい子にしてろよ。
คือพ่อแม่ที่มันเข้มงวดมากๆมัน
あのね、父さん。
ん？
ううん、なんでもない。その日はご飯の味がしなかった。フラッシュ。サンダー。じゃーん。
โอ้โหอะไรเนี่ยปืนจริง
兵隊セットじゃん。買っちゃった。
よサンボ。よっしゃ、こないだの続きやろうぜ。
มาแบบครบเซต
今日も今日とでオスタニア人をギッタギタにしてやるであります。
うっせえ、お前何もしてねえくせに。たまには俺らにウエスタリス役やらせろよ。
ダメだよ、ルールじゃん。
やっぱ今日はやめとく。明日お祭りだし、準備手伝ってくるよ。
おいサン
วางปืนทิ้ง
ボ。おばちゃん、コロッケ一つ。
あいよ。
ねえおばちゃん。僕って兵隊さんに向いてないのかな。
ならなくていいのよ、そんなもん。
でもオスタニア人って角が生えてる悪魔なんでしょ。
อืม
人間食べるんでしょ。
東には私のいとこも住んでるよ。私悪魔の親戚に見えるかい？
あ、ちょっと見える。
おい。
อืม
そうなのさ。実は私も悪魔なのさ。このコロッケには人肉を使ってるのさ。冗談だよ。私は銃よりコロッケ握りしめてるあんたの方が。
ปีศาจโคโรกิ
なんか思ってたのと違うのかも。ねえおばちゃん、10ダルクって店のお手伝いしたらすぐに稼げる？
あ？何に使うんだい？
うん、父さんに返すの。よくわかんないけど、とりあえず明日は父さんに謝ろう。大将たちとももっと違う遊びを。
อุ้ยยา
臨時
เฮ้ย
臨時放送。オスタニア軍が国境を越え、東部各州への攻撃を開始したとの情報が入りました。
เด็กน้องสามคนนั้น
繰り返します。オスタニア軍が国境を越え。
え？
ไปลงแค่ลูกเดียวแล้วลงตรงนั้น โอ้ยมาหลายลูกเดียว อุ้ย ไม่จบงี้เลยหรือ
肩書きの上
แล้วเมื่อกี้คือแบบ
で踊るシルエット、
ลอยกับเพื่อนสามคนนั้นเดินด้วยกันแล้ว
胸は胸ポケにしまっておこう。ドタバタな日々をちぐはぐな歩幅で歩いてゆ。誰もが聞かさ。
君と僕の会話の隙間見え隠れしてる思い
อยู่ๆก็เศร้าซะงั้น
安堵する不思議いつか終わるこんな日々だ。このはちゃめちゃでいびつな僕らの明日を願ってる。
คือแบบคือเพลงมันก็ไม่ได้เศร้าเนาะแต่ว่าเพลงมันก็เป็นแนวแบบสบายสบายอะไรเงี้ยแต่พอยิ่งแบบ พอเห็นโมเมนต์ที่แบบลอยวิ่งเล่นกับเพื่อนเนี่ยแล้วแบบ คือเราว่ามันก็เป็นโมเมนต์ที่เข้ากับเพลงอะดูเป็นโมเมนต์แบบเอ้ยสบายสบายวิ่งเล่นเด็กน้อยวิ่งเล่นกันแต่ในขณะเดียวกันกับสิ่งที่เกิดขึ้น ในตอนท้ายกับการที่ นิวเคลียร์ลืมไปว่าหรือระเบิดเฉยๆไปลงจุดแรกแล้วลงตรงโกดังที่น้องเขาอยู่กันเลยอะคือแบบ มันเลยแบบ สะเทือนใจอะผมมาเห็นภาพที่เขาแบบ วิ่งเล่นกันอะไรเงี้ย แล้วคือเอาจริงๆก็แบบแอบรู้สึกว่าเอ๊ะมันดูมีลางๆอะไรไหมวะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยกับการที่แบบ จังหวะที่ลอยเขาบอกป้า ว่าแบบพรุ่งนี้แบบจะต้องขอโทษพ่อให้ได้ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แอบมีความรู้สึกว่า มันน่าจะไม่มีนะพรุ่งนี้ น่าจะไม่ได้ขอโทษนะ แต่แบบคือในฐานะที่เราเป็นคนที่ก็ดูหนังสงครามค่อนข้างเยอะ เป็นคนชอบดูหนังสงครามแบบดูเราชอบดูหนังประวัติศาสตร์ไงก็เลยแบบดูหนังแนวสงครามก็ค่อนข้างบ่อยคือมันก็ เข้าใจคอนเซปต์อะไรได้หลายๆอย่างเนาะกับเรื่องนี้โดยเฉพาะกับเด็ก ที่แบบคือเด็กเขาไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเพราะสุดท้ายแล้วสงครามมันคือเรื่องของคนมีอำนาจอะ แม้แต่กับทหารเองเขาก็ยังบอกว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วไอ้ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นจากคนมีอำนาจแต่สุดท้ายแล้วคนที่ออกไปรบคือทหารคือมันไม่ได้เป็นคือทหารไม่ได้ขัดแย้งกันเองเนี่ยทหารไม่ได้ขัดแย้งกันเองเป็นเรื่องของคนมีอำนาจแต่คนไปสู้คือทหารแล้วก็พลเมืองที่ ไม่ได้รู้อิโหนอิเหน่ ก็โดนไปด้วย หรือแม้แต่การที่ถูกปลูกฝังความคิดอะไรบางอย่างจากคนที่แบบ จากผู้ใหญ่จากคนที่แบบอาจจะแบบมีความขัดแย้งอะไรในตัวไม่ใช่ในตัวเอง <laughs> แบบแบบคนที่แบบไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนอย่างโมเมนต์ตอนที่แบบ พวกเด็กๆเขาก็ถาม ลุงคนนั้นว่าเฮ้ยแบบจะแบบ จะมีสงครามจริงเหรออะไรเงี้ย พวกผู้ใหญ่มันก็อ่ะโอเคมันก็มีผู้ใหญ่บางคนที่แบบคือเขาก็ไม่อยากใส่ความคิดแบบนั้นให้เด็กใช่ไหมก็เหมือนแบบป้าคนขายนั่นแหละ เพราะมันแบบเด็กมันไม่ควรต้องแบบมา รับรู้หรือต้องมาถูกปลูกฝังกับเรื่องอะไรแบบนี้ใช่ไหม ว่าแบบเอ้ยมันแบบไม่มีอะไรหรอกเลยแต่ก็จะมีคนแก่คนข้างหลังที่แบบเฮ้ยพวกแกนี่มันอย่างงู้นอย่างงี้อย่างนั้นอะไรเงี้ยตามภาษา แต่คือความเป็นเด็กอะเด็กมันไม่ควรจะต้องแบบ เพราะบางทีบางคนเขาอาจจะแบบเอ้ยเราเห็นพ่อเป็นทหารแล้วแบบเอ้ยเราแบบพ่อเท่มากเราอาจจะอยากเป็นทหารมันก็เข้าใจได้แต่ในขณะที่แบบในยุคสงครามอะปกติเด็กส่วนใหญ่มันก็จะไม่ใช่อย่างนั้นมันเราจะมีโอกาสไปเห็นทหารที่ไหนมันไม่ใช่เพราะทหารเขาก็อยู่ที่สนามรบ แต่แบบในช่วงยุคสงครามไอ้ความคิดของเด็กที่มันจะอยากเป็นทหารมันก็มักจะเกิดจากเนี่ยพวกคำพูดหรือแบบ พวกประกันด้าหรืออะไรก็ตามแต่ที่ว่าแบบเฮ้ยแบบประเทศนั้นมันจะมาโจมตีเราเพราะฉะนั้นเราต้องปกป้องประเทศนู่นนี่นั่นมันกลายเป็นว่าเหมือนเด็กเกิดความคิดที่แบบเอ้ยเราต้องมาอยากเป็นทหารเพราะความจำเป็น คืออาจจะอยากเป็นจริงนั่นแหละแต่มันเป็นจุดเริ่มต้นมันเป็นเพราะความจำเป็นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในความเป็นจริงแล้วเราก็ไม่รู้ด้วยซ้ำโดยเฉพาะกับเด็กเราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันจะเกิดขึ้นเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจริงไหมอย่างเงี้ย แบบประเทศนั้นเขาเลวร้ายจริงๆเหรออะไรเงี้ยเพราะแบบยิ่งแบบคำพูดที่ป้าเขาบอกอะคือแบบ เด็กไม่ควรต้องมาถือปืนเด็กไม่ควรต้องมาถือปืน ต่อให้เป็นปืนของเล่นก็ตาม แต่อันนี้ก็ไม่รู้แบบใครยิงก่อนไงคือแบบเพราะว่ามันก็อาจจะเป็นฟีลที่แบบเฮ้ยทางตะวันตกเคยไปยิงใส่เขามาก่อนหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เว้ย เพราะว่าอันนี้ <laughs> มันก็อาจจะแบบเป็นเรื่องแบบประวัติศาสตร์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเพราะบางทีการที่เขามายิงเรามันแอบเป็นเพราะเราเคยไปยิงเขาก่อนก็ได้มันไม่ได้แปลว่า แบบ คือมันไม่ได้แปลว่าต้องยิงกันในวันนั้น ยิ่งถ้าเป็นลักษณะของการแบบมาปล่อยนิวเคลียร์ มันก็ต้องมองหลายด้านมันก็ต้องมองแบบรอบด้านแบบข้อเท็จจริง แต่ทีนี้เราก็ได้รู้เรื่องครอบครัว ก็ครอบครัวของลอยในวัยเด็กแม้เราจะไม่รู้ชื่อจริงเขาชื่อ อะไรสักอย่าง แต่คือแบบพอเห็นอย่างเงี้ยเห็นพ่อเขาแล้วแบบเข้าใจยิ่งกว่าเดิมอีกว่าแบบการที่ลอยเขา มาไม่แบบเหมือนตัวเองตอนนี้ต้องมาเป็นพ่อแล้วมาเลี้ยง anya อย่างเงี้ยแล้วเขาแบบ ไม่รู้วิธีเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยการแบบในการรับมือกับเด็กเนี่ยมันเข้าใจมากขึ้นกว่าเดิมไปอีกมันแบบจากที่เราโอเคเรารับรู้แหละว่าพ่อแม่เขาเสียครอบครัวตั้งแต่เด็กจากสงครามเราอาจจะคิดแค่ว่าเขาไม่รู้วิธีเลี้ยงลูก แค่เพราะว่า เขาโตมาด้วยตัวเองคนเดียว แต่ในความเป็นจริงมันไม่ใช่แค่นั้นในความเป็นจริงคือเขาไม่มีพ่อที่ดีเป็นตัวอย่าง เพราะว่าเราจะเห็นเคสแบบยออย่างเงี้ยยอกันเนาะยอกับยูริที่แบบยอเขาก็แบบ ต่อให้แบบไม่ได้อยู่ไม่ได้มีกับไม่มีพ่อแม่แต่เขาก็แบบเอ้ยมีเลี้ยงน้องได้เขาแบบ หรือแบบคือแบบ เลี้ยงน้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขามีประสบการณ์ตรงนั้นจากการดูแลครอบครัวจากการเลี้ยงน้อง มันก็เลยทำให้เขาเลี้ยง anya ได้แบบรู้วิธีรับมือกับเด็กหรือบางครั้งที่แบบลอยแบบดุเคี่ยวเข็นลาเนียเรื่องเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะทำให้เขาแบบมันก็เหมือนเป็นโมเมนต์ที่เขาอาจจะแบบ เหมือนเผลอติดมาจากพ่อด้วยโอเคมันอาจจะเป็นความจริงจังเรื่อง Operation Stick ด้วยส่วนหนึ่งแต่เราว่ามันเป็นสิ่งที่มันแบบติดมาแบบไม่รู้ตัว แต่ในขณะเดียวกันไอ้การที่เขาไม่เคยมี ตัวอย่างของพ่อที่ดีแต่เขาเองก็เป็นเด็กมาก่อนที่ โตที่ถูกเลี้ยงโดยพ่อที่ ไม่โอเค เพราะฉะนั้นถึงมันอาจจะไม่มีตัวอย่างว่าพ่อที่ดีควรต้องเป็นยังไงแต่เขาก็มีประสบการณ์ว่า สิ่งไหนที่แบบคนเป็นพ่อแม่ทำแล้วในฐานะคนเป็นลูกเราไม่ชอบเราไม่โอเคเรารู้สึกเจ็บปวดกับสิ่งนั้นที่เขาทำ <laughs> เจอเรื่องราววัยเด็กของลอยเข้าไปก็คือลืมครึ่งแรก <laughs> ลืมครึ่งแรกของ EP ไปเลยกับศาสตราจารย์อัมบริดจ์ อันนี้เป็นอัมบริดจ์ม่วงนะจ๊ะคืออย่างที่เราบอกว่ามันเป็น feel เหมือน อีคนที่เคยสัมภาษณ์ตอนแบบ anya เข้าเรียนอะไอคนนั้นที่อะไรนะเมียฟ้องหย่าอะไรนั่นน่ะแล้วก็แบบเหมือนแบบเอาความแบบ loser ของตัวเองแล้วแบบมันลงกับคนอื่นเพื่อความสะใจเออ loser คืออย่างเยป้าคนนี้ก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาชีวิตอะไรก็ได้แต่ด้วยนิสัยเขาอะมันเหมือนกับว่า พอได้ลงโทษเด็กแล้วมันสะใจอะ แบบแต่ตรง anya กับดาเมียนนี่แอบดูแบบดูเหมือนเป็น mission อะไรสักอย่างอยู่นะมันเหมือนแบบเหมือนเป็นภารกิจอันยิ่งใหญ่อะ <laughs> เพราะว่าแบบพอดาเมียนจะสารภาพเรื่องภาชนะไหมแล้ว anya ได้ยินว่าแบบไม่งั้นเขาจะแบบให้คนละ2โทนิโทเลยอย่างเงี้ย anya ก็เลยแบบห้ามไว้แบบเฮ้ยแบบกูได้คนเดียวพออะไรเงี้ยมันดูมีความแบบเฮ้ยคือแบบ กูยอมเสียสละได้โทนิโทแค่คนเดียวก็พอดีกว่าโดนกันทั้งคู่แล้วโดนทั้ง2อันอะไรคนละ2อันอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคลิปนี้ต้องขอจบในเพียงเท่านี้หากชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะหรือสนับสนุนช่องในการนำคลิปต่อๆไปได้ทาง Super Thanks ค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย